แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ยังมีคนอีกมากมายยังไม่รู้ว่าการที่ลาออกจากมาตรา 33 นะครับ แล้วส่งมาตรา 39 คิดผิดมากๆเลยนะครับ เมื่อมารู้ที่หลังนะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ จากประกันสังคมนะจากคอมเมนต์ท่านหนึ่ง เป็นผู้ประกันตนท่านหนึ่งนะครับที่แชร์มา ก็ยอมรับเลยว่ามาตรา 33 กับมาตรา 39 เนี่ยในเรื่องของบำนาญเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามาตรา 33 ดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าเกิดใช้ฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายนะครับของแต่ละมาตราเนี่ยมาดูมาเทียบกันเนี่ยจะพบว่านะครับมาตรา 39 เนี่ยนะครับน้อยกว่ามาตรา 33 เกือบ 3 เท่า เดี๋ยวไปดูกันนะ ผมมีให้เทียบเคียงด้วยนะครับ แน่นอนแหละว่ามาตรา 39 เนี่ยสาเหตุที่ได้รับบำนาญน้อยเนี่ย เพราะด้วยสำนักงาน เพราะด้วยมาตรา 39 นะครับใช้ฐานเงินสมทบฐานเดียวตลอดนะครับ ก็คือเดือนละ 4,800 บาทนะครับ เพราะนั้นคนที่ส่งมาตรา 39 จะส่ง 432 บาทนะครับ 9% จาก 4,800 ก็ส่ง 432 บาท แน่นอนได้รับความคุ้มครอง 6 กรณีนะครับรองจากมาตรา 33 คือกรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพ ซึ่งจะไม่มีกรณีว่างงานแค่นั้นเอง มาตรา 33 จะมีกรณีว่างงานมา ทุกกรณีเนี่ย เหมือนกับมาตรา 33 เป๊ะเลยนะครับ ยกเว้นในส่วนของกรณีชราภาพที่ ใช้ฐานเงินสมทบนะครับเดียวก็คือ 4,800 ในขณะที่มาตรา 33 จะยึดจากฐานเงินสมทบจริงก็คือ 5% ของเงินเดือนนะครับของคุณไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ สูงสุดที่ 15,000 บาท นะครับ นั่นทำให้ เวลา 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มันจึงแตกต่างกันนะครับ มาตรา 33 จึงได้เยอะกว่านะครับ เพราะมาตรา 33 เนี่ย ทุกมาตราเงินบำนาญเนี่ยจะได้รับอัตรา20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน มีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญ นะครับ อัตราร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย ในขณะที่เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 4,800 นะครับ ของมาตรา 39 เนี่ยจะเห็นว่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ได้ตามตารางนี้เลย อย่างเช่น ส่ง 30 ปีได้ 2,040 บาท ส่ง 29 ปีได้ 1,968 บาท ในขณะที่มาตรา 33 สมมุติผมใช้ฐานเงินสมทบสูงสุดเลยที่ 15,000 จะเห็นว่าด้วยจำนวนปีที่ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ให้บำนาญที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดผมเทียบเคียงให้เห็นอย่างนี้เลยด้านซ้ายเป็น60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ 4,800 กับด้านขวาเป็น60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ 15,000 บาทส่งประกันสังคมมา35ปีนะครับด้านซ้ายได้ 2,400 ด้านขวาได้ 7,500 เห็นไหมต่างกัน3เท่านะครับเกือบ3เท่าเลยส่งประกันสังคมมา34ปีนะครับด้านซ้าย 2,328 บาท ด้านขวาได้ 7,275 บาทนะครับส่งประกันสังคมมา33ปีนะครับด้านซ้ายได้รับบำนาญ 2,256 บาท ด้านขวาได้รับบำนาญได้รับบำนาญ 7,050 บาทนะครับจะเห็นว่าเงินบำนาญได้แตกต่างกันนะครับแต่อันนี้ต้องดูที่ฐานเงินสมทบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ย ส่งมาตรา39ก็จริงแต่ส่งแค่ปีเดียวนะครับฐานเงินสมทบส่วนใหญ่ก็ยังอยู่มาตรา33อยู่เพราะนั้นมันก็ต้องเอามาเฉลี่ยกันว่า60เดือนสุดท้ายเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ซึ่งแน่นอนอาจจะไม่ใช่ 4,800 เป๊ะๆบางคนกลัวกังวลเรื่องนั้นเพราะว่าถ้าได้ 4,800 แสดงว่าคุณส่งมาตรา39ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ยมานานพอสมควรมาเกิน5ปีเนี่ยนะครับฐานเงินสมทบก็เลยเป็น60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ 4,800 นะครับนั่นเองแต่ในความเป็นจริงบางทีเราอาจจะทำงานมาตลอดนะครับแล้วก็อาจจะมีช่วงสักอายุ53นะครับ มาส่งมาตรา39อยู่2ปีแล้วก็เกษียณซึ่งแน่นอนไอ้2ปีเนี่ยมันฉุดอัตราเฉลี่ยนะครับ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยให้ลดลงแน่นอนแหละแต่คงไม่ได้ลดลงถึงขนาด 4,800 หรอกนะครับแต่โดยรวมนะที่แชร์ประสบการณ์มานะครับที่ท่านนี้แชร์ประสบการณ์มาเขาแชร์ในทำนองว่า บางคนยังไม่รู้ว่าการลาออกจากมาตรา33แล้วมาส่งมาตรา39เนี่ยนะครับมันได้บำนาญที่น้อยกว่าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องมาพูดกันนะครับว่า มันฉุดตัว บำนาญนะครับทำให้ได้น้อยเนี่ยเพราะเหตุผลของฐานเงินสมทบ นะครับ 4,800 นั่นเองนะนี่แหละข้อนี้แหละที่ฉุด ให้บำนาญได้น้อยลงแต่แน่นอนแหละว่ามาตรา39มันมีสิทธิประโยชน์ในกรณีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ยังคง support หรือให้คุณอยู่เพราะคนที่มาเลือกมาตรา39เนี่ย ถ้ารู้แล้วนะถ้ารู้ว่าบำนาญมันจะได้เท่าไหร่เนี่ยแล้ว ตั้งใจจะเลือกแสดงว่าเขาอยากได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลสิทธิประโยชน์การคลอดบุตร สิทธิประโยชน์ในการได้รับเงินสงเคราะห์บุตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิทธิประโยชน์พวกเนี้ย เขายังคงได้รับอยู่แล้วเขาก็ มั่นใจว่าโอเคเขารับได้นะครับกับกรณีนี้เพราะนั้นเวลาผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะไม่ได้บอกในเชิงว่าอย่าส่งนะมาตรา39มันไม่ดีผมไม่ได้บอกในเชิงไม่ดีเลยนะครับแต่ผมต้องชี้ให้เห็นก่อนว่าถ้าเกิดคุณ หวังที่จะได้รับบำนาญ มาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะนั้นอย่าส่งเด็ดขาดต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าคุณหวังในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ และคุณ ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ มาตรา 39 เป็นคำตอบนะครับ เพราะว่าสิทธิอื่นๆเนี่ยมันก็มีอีกตั้ง 60ถ้าตัดบำนาญก็มีอีกตั้ง 5 สิทธิประโยชน์นะครับ รวมบำนาญด้วยเป็น 6 สิทธิประโยชน์ที่จะดูแลคุ้มครองคนที่ส่งมาตรา 39 อยู่นั่นเอง เพราะนั้นแชร์ประสบการณ์เข้ามาได้ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประการใดไม่สำคัญ ขอให้แชร์ประสบการณ์มาเถอะ เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม มันคือประสบการณ์นะครับของความเป็นผู้ประกันตนของทุกๆท่าน ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีประสบการณ์ที่เหมือนหรือแตกต่างกัน ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับ รวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ เรื่องราวต่างๆ เราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับ แล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะ สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับ ตรงนี้นะ กด playlist นะครับ แล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับ ท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับ กดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ